มา เพิ่งได้เกมมาสดๆกับ ARAYA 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 อุ้ยเฮียทำใจแป๊บแม่งน่ากลัวว่ะ เสียงเกมแม่งก็น่ากลัวแล้วเนี่ย ไป โหดูเพลงเข้าดิ แค่หน้าจอเข้าแม่งก็หลอนแล้ว สัสกูจะรอดไหมเนี่ย เอายังเอายัง มีคนดูไหมยัง ทะเลาะกับแฟนมาพอดีเลยเห็นฮีฮีโอโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับเบคิว มา ลุยกับ ARAYA Demo เพิ่งได้จากทีมงาน twitch มาสดๆร้อนๆ โอ้ยเฮียเพลงแม่งเสียงดังว่ะเดี๋ยวปรับเสียงเกมลงหน่อย หลอนเกิน กูตายก่อน <coughs> โอเค
Hey, wake up.
ใครใครใครโป๊กมา <coughs> เอาแล้วนะ ไป Play demo อยู่
Hey, wake up.
เฮ้ยเอ้ยมีคนขอลิงก์เดี๋ยวเอาลิงก์ลิงก์ช่องให้ก่อน ยาดม ผมบอกก่อนเลยตอนนี้แม่งมือเย็นมาก <laughs> แต่ต้องไลฟ์ครับ ประกาศไปแล้ว กูต้องไลฟ์ เสียวโคตร เอานะเอายังไปลุย สวัสดีครับ Work เอ็ม ซี เตรียมรถฉุกเฉินไว้ยังเออเตรียมมาให้ด้วย กลัวจริงจัง ไอหมอหยุดเพื่อนกูก่อนกูกลัว <laughs> สวัสดีครับพัดมอสกาย ไปลุย โอ้โห เขียนอะไรเนี่ย ห้องแอร์ อุ้ย หลีเสียงในเกมได้ไหมวะกลัววะ <laughs> Setting language ไทยไป Setting off Audio setting music ลงวิดีโอ ปรับ High V-Sync เปิดไว้ สว่างอีกหน่อย ปรับ โอเค วี อาร์ ไม่เอาไม่ได้ใส่ ไป ลุย ไหนเนี่ยให้ทำอะไรวะ เฮ้ย <coughs> เฮ้ย อย่าพึ่งไปดิ เนี่ยนี่อะไรอ่ะ เกม save อ้าว save อะไรวะ ลงไปซื้อน้ำเดี๋ยวมานะ ไปไหนอะ แล้วกูต้องไปไหนเนี่ย ซื้อน้ำเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ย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 ใจเย็น โอ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า อุ้ยเหี้ยขนลุก เฮ้ย ฮะ ซาว เบาเบาซาวเบาดังๆหน่อยอ่าอ่า โอเคเดี๋ยวปรับนี่นี่ให้ ซาวเบานะ อ่ะ น่าจะดังแล้ว โอเคยังโอ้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 ใจเย็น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  ฮือฮือฮือ <coughs> ดีครับผมมูฮัมหมัดบินมาเย็ด เมื่อสามวิเริ่มตกใจเอาเว้ยเออกูกลัว กูกลัวครับผม เปิด เปิดอ้าวแม่งล็อก ทำไงอะ ออกได้ปะ เอ้า ล็อก กูจะออกยังไงเนี่ยฮะ ไหนมีของอะไรให้เก็บมั้งเนี่ยตู้เปิดได้ไหมเอ๊ะเนี่ยหมอบได้ด้วยโอเค จะมีเหี้ยเลยเก็บเมาส์ซ้ายเพื่อเก็บของไหนอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนอะให้เก็บอะไรอะ เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเอาตีน เมาส์ซ้ายเพื่อเก็บของแล้วกูเก็บอะไรวะมีอะไรให้เก็บเนี่ย ไม่เห็นมีอะไรเอาในนั้น พระ เด็ด วัดระฆังผู้สร้างคือ ขุนจารย์โตพรหมรังสีเป็นเพื่อที่มีอายุการสร้างน้อยที่สุดในบรรดาเบญจภาคีด้วยกันสมเด็จวัดระฆังสร้างในสมัยรัชกาลที่สี่มูฮัมหมัดเบมเยตฮอตติ้งยูขอบคุณครับ วัดระฆังโฆสิตารามกรุงเทพวัดระฆังพิมพ์ใหญ่จัดว่าเป็นสุดยอดพระเครื่องตลอดกาลหรือจักรพรรดิแห่งพระเครื่องเออดีดีดีมีพระเครื่องอยู่กับตัว ไหนอะเราเก็บได้ปะเนี่ยไหนอะเก็บเมาส์ซ้ายเพื่อเก็บของเอาแล้วไม่เห็นเก็บเข้าเลยอะ ให้ดูอย่างเดียวอะโอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงผ่าเบาๆดิกูเสียวเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรไม่ไม่ไม่ ใครร้องใครร้องใครฮือใครฮือเฮ้ย ใครฮือใครฮือ อ้าวเข้าได้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็น ฆ่าหันศพ เฮ้ย อืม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  อะไรวะอะไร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 ใครโค้ดให้ สตูสเอ็ดดุทีวีสดุดทีวี เฮ้ยใครเคาะประตูใครเคาะเยอะไอ้เหี้ย กลัวจริงกลัวจริงไหนหมอกลัวจริงไม่ได้เฮ้ยมึงทุบอะไรเราอย่ามันทุบ ไอ้สัส เสียงอะไรวะเสียงอะไรใครเปิดประตูใครเปิด มึงขังกูทำไม มีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่า มีอะไรเปล่าเฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ย เกมมืดนะมีคำให้ปรับแสงมันมืดครับมันมืดเกมมันมืดมาก เฮ้ยเฮ้ยใครหัวเราะใครหัวเราะ เฮ้ย ตามหาที่มาของเสียงตามหาที่มาของเสียง ที่มาของเสียงเสียงอยู่ไหน เสียงมันมาทางเนี้ยทางทางทางขวาอ้าวใครปิดประตูโคตร ไปทางนี้ได้ปะมันมืดไม่ไป ไปทางสว่าง ใครอย่าโดเนทแกล้งกูนะเว้ยกรีดจริงนะเว้ย โปสเตอร์อะไรวะ โรคไข้ฉี่หนู อะไรเนี่ย อ๋อโรงพยาบาล เอาล็อก ล็อกแล้วมึงทำประตูไว้ทำไมเนี่ย เฮ้ยนี่นี่นี่เสียงมาทางซ้าย เฮ้ยมันมืดอ่ะ มันมืดอ่ะ มันมืดอ่ะ เข้าเข้า ยิบ อ้าว ว่างเปล่าโอเคไปเฮ้ยเฮ้ยเฮียมาจากไหนวะ <coughs> เมื่อกี้มันยังไม่มีนี่ มาจากไหนวะ อย่ากระดิกนะมึงอย่ากระดิกนะไอสัตว์อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะ อย่านะอย่านะ ลงดิวิ่งได้ปะเนี่ยวิ่งวิ่งดิวิ่ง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  เฮ้ยเฮ้ย พี่ครับ subscribe เย่ขอบคุณครับโอ้ย หัวใจจะวาย <coughs> เดี๋ยวทำใจแป๊บ โอเคลงไป กด sub กด donate กันได้นะจ๊ะข้างล่าง ลิงก์อยู่ข้างล่างเลย เป็นกำลังใจให้ด้วย ไอ้เฮียนี่อะไรเนี่ย ลิฟต์กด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 กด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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะไม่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  เฮ้ยเฮ้ยมันขยับปะเนี่ย เฮ้ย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 เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ ไม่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  เฮ้ยใครกระซิบอะไรใครกระซิบอะไร โอ้โอเคเปิดแล้วเปิดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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 เข้าลิฟต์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 อย่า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 มายุ่งกับกู ลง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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไอ้ไฟอย่ากระพริบดิเว้ย สัตว์ อุ้ยมืดตื้อเลย มืดตื้อเลย ยังไงยังไง ซ้ายขวามีอะไรเปล่า กวกไปมันจะแห่ไหมเนี่ยต้องแห่แน่ๆเลยทำใจแป๊บ ไปไปไปออกออกออก ซ้าย ขวามืดไปซ้าย เอ้ยเอ้ยเสียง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 ใครขยับเก้าอี้ใครขยับเก้าอี้ไอสัตว์สัตว์ สัตว์ กด control เพื่อคาน control เพื่อคานเอาคานคาน ต้องมีอะไรบนหัวแน่เลยสัตว์เอ้ยเอาเนี่ยเงียบเงียบเนี่ยชัวร์ อันไหนอันอันไหนแน่แน่แน่ใครปาลูกบอล ใครปาลูกบอลใคร เปิด ลิฟต์มีรอยเลือดอยู่ด้วยเฮ้ยไหนจริงเหรอ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่กลับแล้วไม่กลับแล้วสัตว์เอ้ย เกม save แสดงว่ายาวเลยมี save เกมด้วย จำ space ปึ๊บ แหม เปิดดิเว้ยเปิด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 ดิเปิด เปิด เอา เปิด push or pull เออนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยอะไรวะ อะไรวะ เอารถเข็น โอ้ยขนลุกแป๊บเดี๋ยว เดี๋ยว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  ขนลุกทำใจแป๊บนะคนดู อืมไปแล้วครับวันนี้ได้มาแป๊บเดียวเฮ้ยบีคิวอยู่เป็นเพื่อนก่อนดี ผมกลัวนะเนี่ยอยู่เพื่อนก่อนคนดูอย่าเพิ่งหนี <coughs> ผู้ป่วยมีอาการไอปวดติดต่อจะอ้าวไอพอดีเลย <coughs> นายเจ้าหน้าที่เอางดใช้เสียงเอาเงียบแป๊บ ห้ามถ่ายภาพแล้วมึงให้กู ดูทำไมเนี่ยห้ามถ่ายภาพ ถ่าย live stream ด้วยเอาดิ ทางออกเลี้ยวขวา ขวา ขวาขวาขวาออกได้ป่ะเฮ้ย ไม่หาแมงล็อกไม่ให้กูออกด้วยไงเอาแล้ว โปสเตอร์โรคปอดบวมจะเห็นได้ในโคโยตี้ทั้งหลายเอ้ยไม่ไม่เอาไม่ไม่ยุ่งเรื่องนั้น หลังไหนวะหลัง ไหนอะ ไม่เห็นมีแค่อะไรเลย Wheelchair Racing Wheelchair Racing เฮ้ยเฮ้ย อะไร ปิดทำไม จะออกอะ อ้าวล็อก เปิดครับอ้าวล็อกเอ้าแล้วให้เดินมาไหมวะ แล้วยังไงอะไปหลังเหรอ ออกไปหลังไปหลัง เฮ้ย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 เฮีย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 อะไรเฮียอะไรอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
พวกแก พวกแก
เฮ้ยชิบหายวิ่งชิบหายวิ่งวิ่งดิวิ่ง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 กรีดกรีดกรีดอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไม่ไม่ไม่เฮ้ยเฮ้ยเสียงเฮียอะไรเฮ้ยเฮ้ยไหนอะไหนอะไหนไปดิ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 ไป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  ตาย อ่า มันมาอย่าหันไปมอง เดี๋ยว เดี๋ยว ไอ้เหี้ยร้องไห้เลยสัตว์เอ้ยน้ำตาไหลเดี๋ยวก่อนแป๊บหนึ่งทำใจแป๊บ หืมหืม โอเคไปใหม่ จำ รู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้ว มันเหมือนมีกดให้กด E ฮะ โอ้โห อ่ะไปไปไปต่อไปต่อ เฮ้ย กลัวจริงดิวะไอ้หมอใครกลัวเล่นๆเรา เนี่ยแม่งล็อกเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่งมาแล้วเดี๋ยวก่อน แสบ แน่ เปิดเปิดไม่ได้เอ๊ะ แน่เนี่ยล็อกพอวิ่งกลับปุ๊บแม่งกรีดกูรู้กูรู้กูเรียนมากูรู้กูรู้กูเรียนมาเปิดเปิดดิเว้ยเปิดเปิดไอ้เชี่ย เชี่ยไหนไหนนะชิปค้างเพื่อวิ่งแล้วแล้วกูวิ่งแล้วแล้วยังไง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 เปิดดิไอ้สัสเปิด เปิดเปิดดิเว้ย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  ยังไงยังไงก็เอะตาย ไหนอะมันให้ทำยังไงอะ มันให้ทำยังไงวะ ปิดบานอ้าวแล้วมันให้ออกประตูไหนอะ อันเมื่อกี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแม่งสามรอบกูยังกลัวอยู่อย่างนั้น มันให้ไปทางไหนวะ ไอ้รอบแรกมันมีให้กด E กดไม่โดนไงบานนี้เหรอ บานนี้ปะไอ้นี่แน่เลยอ่ะ เนี่ยแล้วพอวิ่งกลับปั๊บ แล้วเดินกลับ นั่นไงนั่นไงนี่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 บานนี้ปะบานนี้ปะเปิดดิเอาแม่งล็อกเอาไอ้เหี้ยเอาเอา
พวกแก
ค้างเพื่อวิ่ง เปิดเออนี่ไงนี่ไงนี่ไงไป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 วิ่ง กริ้วกริ้ว อีอีนี่ไงปรับนี่ไงเออนี่ไงนี่ไงนี่วิ่ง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 จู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 โจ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 กดอีปั๊บเข้าไปวิ่ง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 อะไรอะไรเอาไปอะไรเอาไปเหี้ยอะไรไม่ไปโว้ยเอามืดมืดเอาซ้ายขวาไม่มีไม่มีอะไรมืดเอา เอา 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 กูก็ถูกแล้วนี่หว่า ออกไปออกไปไหนอะออกไปไหนอะ อ่ะมารถเข็นนั่น เออสามรอบแล้วกูไม่กลัวแล้วสัตว์ อืม ออกไปให้พ้นแล้วเลี้ยวซ้ายอ๋อโอเคโอเคล็อก เกิบนั่นวิ่งกลับ ไอหมอแอบเล่นแล้วเปล่าวะเนี่ยนี่เนี่ย ไหนวะอันไหนอันไหนอันนี้อันนี้ไง อันนี้ เปิดเปิดเอ้ย ไอ้สัตว์เปิดเปิดเปิดเออเนี่ยวิ่ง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 เออวิ่งพวกแกพวกแกหาอะไรไม่เอาอย่ามายุ่งกูไปเปิดปึ๊บ ไปไป exit นี่ไงนี่ไง exit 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 ปึ๊บนี่ เลี้ยวเลี้ยวซ้ายอ๋อนี่เลี้ยวซ้ายอ๋อไอหมอขอบคุณ นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายปึ๊บนี่ ฮันแน่ฮันแน่ไม่ได้แดกหรอกเลี้ยวซ้ายไหมนั่นแน่อ้าวเอ้ยอ้าวเหี้ย อ้าว ผ่านเฉย ผ่านเฉย อย่างนี้ก็ได้เหรอ
มีเรื่องเล่ามากมาย เกี่ยวกับวิญญาณในโรงพยาบาลแห่งนี้ จนที่สุด โรงพยาบาลก็ได้ปิดปรับปรุงไป แต่ก็ยังมีเรื่องประหลาด เกิดขึ้นให้เห็นจากคำบอกเล่าของคนที่ผ่านไปที่นั่น
อ้าวจบแล้วเหรอถามจริง
ว่าได้เห็นเงาลึกลับ หรือแม้กระทั่งเสียงร้องโหยหวน
อ้าว
บางก็ว่าเป็นเพียงแหล่งมั่วสุมของพวกวัยรุ่น นั่นคือสิ่งที่ฉันรู้
จริงดิ
ฉันเห็นอารยาครั้งสุดท้ายในโรงพยาบาลแห่งนั้น ในวันที่เธอหายตัวไปอย่างลึกลับ
ถามจริง จริงจังนี่จบแล้วเหรอ
แต่แล้วคืนหนึ่ง ฉันก็ได้รับข้อความประหลาดจากอารยา
อ่าดูไปดูไป
เขียนไว้สั้นๆว่า อยู่ที่โรงพยาบาล นั่นเป็นเหตุให้ฉันต้องมาที่นี่
นี่ไงมันให้เล่นต่อเปล่า
คืนนี้
เอ้า แม่งจบจริงว่ะคิดว่าพูดเล่นเอ้า โธ่ ยี่สิบสี่เดือนสิบเอ็ดเอ้า จริงจัง จริงจังถามจริง เอ้า โอเค อุ้ยแม่งเหงื่อออกชุ่มเลยเนี่ย ตายตายตายกูตายกูหัวใจวายตาย ไหน stream มากี่นาทีเนี่ยไหนดูดิ โอเค เป็นยี่สิบนาทีที่ขนลุกซู่ซ่า ขอบคุณคนดูครับ <laughs> ที่มาดู demo โอ้ย น่ากลัวสัตว์ ขอบคุณสามสิบแปดคนนะครับที่มาดู ขอบคุณหนึ่ง Subscribe จาก จากพี่ครับเปียกครับ สองเดือนแล้วขอบคุณครับ โอ้ยหลอนมากโอเค เดี๋ยวรอบดึกมา Dead by Daylight กันกับ ดี เจ ไพ่ป๊อกนะครับผม อ่าแล้วก็ผม อย่าลืมมาดูกันด้วยนะ เดี๋ยวปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวสี่ทุ่ม